เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับที่ 6 มิถุนายน 2566 ซึ่งวันนี้ทางลุงพลป้าแต๋นและก็ทีมยูทูบเบอร์นะครับที่ไปให้กำลังใจที่บริเวณศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทางลุงพลป้าแต๋นด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ ดูได้ชมเรื่องราวต่างๆเราจะเห็นว่า ในแลนด์มาร์คบริเวณขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับก็มีความเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เพื่อที่จะให้มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมมีพี่น้อง FC พี่น้อง FC พอต่อของเราได้มีโอกาสเดินทางไปแล้วก็ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีการ ที่จะสร้างนาคบริวารนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับ พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พี่น้อง FC พอต่อของเราได้มีโอกาสเดินทางไปสักการะองค์พ่อปู่ปาริจิตแล้วก็ท้ายสุดแล้วนี่คือ นาคนะครับพญานาคองค์พ่อปู่ปาริจิตก็จะมีพญานาคที่เป็นบริวารอยู่รอบทิศด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นพญานาคประจำวันวันเกิดนะที่มีการ ร่วมบุญในการสร้างพญานาคเป็นลักษณะของบันไดพญานาคนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ทางช่างปั้นเองก็ได้เดินทางนะครับมาถึงพื้นที่แล้วแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางลุงพลนะครับก็มีการพูดคุยที่จะได้ดำเนินการก่อสร้างนะครับ ซึ่งได้นำคลิปนะซึ่งเป็นคลิปที่ทางแอดชิดปากแปรนะที่ได้ ผุดไอเดีย ตรงนี้ขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสัก ช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับที่ทางแอดชิดปากแปรได้ออกมาพูดนะครับถึงไอเดียเรื่องของการสร้างบันไดพญานาคนะครับหรือนาคประจำวันเกิดในรอบองค์ปู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังคลิปนี้กันกับเรื่องราวของไอเดียการสร้างนาคบริวารกับเรื่องราวความเป็นมาครับ
อยากทำบุญร่วมจังเกิดวันอังคารจ้าจ้าเรายังไม่เริ่มทำนะครับผมใช้เวลาทำน่าจะเป็นเดือนนั่นแหละครับผมนะครับผมเนาะ คือวันนี้ก็แค่แบบกลางเดือนนะครับกลางเดือนมีนานะครับผมเนาะเราต้องดูแบบดูอะไรก่อนนะครับผมเนาะ นะครับเราต้องปรึกษากันอีกหลายอย่างครับผม เราขอร่วมด้วยนะครับผมคือมันต้องปรึกษาอะไรกันหลายๆอย่างเพราะว่าเราต้องทำอะไรให้มัน มันถูกมันควรนะครับผมเนาะ นะครับมันตอนนี้ยังไม่ได้ มีมติอะไรหรอกครับผมก็คือแค่ ตอนเริ่มแรกจริงๆมันก็เป็นผมกับพี่นาที นะครับเป็นผมกับพี่นาทีที่อยากจะทำ ก็เลยไปแจ้งป้า ว่าเราอยากทำของเราเองอ่ะ ก็เลยเราตั้งงบมา 30,000นะครับผม ต่อองค์อะไรเงี้ย30,000ต่อตนนะครับพญานาคเขาเรียกเป็นตนเนาะ นาคบริวารเนาะ เราก็ตั้งงบผมก็ตั้งงบกับพี่นาทีไว้ว่า30,000ต่อตนพี่นาทีแหละเริ่มก่อนว่าเฮ้ยชิดอยากทำราวบันไดที่เป็นพญานาคเป็นนาคบริวารว่ะอะไรเงี้ย ก็เลย เขาก็มองว่า ไป คำนวณดูแล้วน่าจะ30,000ตัวต่อตนอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าถ้างั้นผมสร้างด้วย1ตน เป็นนาคบริวาร อันนี้เราแรกๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละที่ไปที่มามัน เราก็คุยกันกับพี่นาทีพี่นาทีเขาก็เลยไปแจ้งป้าว่าอยากจะสร้างอยากจะทำก็บอกว่าผมกับพี่นาทีก็จะทำ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสร้างของเราไปเรื่อยๆนั่นแหละ <coughs> เราก็ทำเราก็แค่เราก็ ทีนี้ป้าก็เลยเห็นด้วยป้าก็เลยอยากสร้างด้วยเอาป้าพุธกลางคืน <laughs> อะไรเงี้ยพอพี่เหน่งได้ยินพี่เหน่งก็พี่เหน่งก็เอาด้วยวันจันทร์อะไรเงี้ยพี่เหน่งวันจันทร์ มันก็ได้แล้วอ่ะก็ได้แล้ว4ตนนะครับเป็นนาคบริวารได้แล้ว4ตน ความคิดไอเดียดีมากค่ะผมก็เลยคือผมนึกอยากสร้าง ไว้ตั้งนานแล้วอย่างน้อยๆเราก็ทำไว้ว่าอย่างน้อยเราก็เป็นสร้างเป็นพญานาคเป็นนาคบริวารไว้ก็ยังดีเพื่อคือไปเห็นมาหลายๆที่เราอยากสร้างเพราะว่าผมก็มีงบของตัวเองรายได้จาก YouTube นี่แหละรายได้จากขายผลิตภัณฑ์ ต่างๆนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นรูทีนแซดมาดิพีทหรือของ TP นะครับของ มนโอมนะครับผมก็รายได้พวกนี้ผมก็ได้แบบทุกเดือนอยู่แล้วไงผมก็ได้รายได้จากไม่ว่าจะเป็นมาดิพีท รูทีนแล้วก็ของลุงของป้าเนี่ยของบริษัทมนโอมของ TP เนี่ยนะครับเนาะผมก็ได้ค่าคอมพวกนี้ผมก็มีรายได้ทุกเดือนอยู่แล้วไงผมก็เลยว่าอยากสร้างอะไรไว้เพื่อพัฒนาลานองค์ปู่นะครับเพื่อพัฒนาลานองค์ปู่เพื่อให้มีนาคหลายๆตนนะครับผมไม่ใช่แบบคือมันจะดูโดดเดี่ยวนะคือแบบว่า พญานาคองค์ใหญ่ๆตั้งอยู่เพราะผมไปดูหลายที่แล้วแบบ วัดอะไรนะวัดมณีวงศ์หรืออยู่ถ้ำพญานาคไอ้อะไรนะที่กันทะลักที่เราไปกันทะลักคราวก่อนที่เราไปดูถ้ำพญานาคคือเขาก็มีพญานาคหลายตนไง แต่ทีเนี้ยเราก็เลย เราก็ทำได้นี่ อย่างผมก็ออกเงินของผม สร้างนาคอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความคิดที่เราอยากจะสร้างพัฒนาไปเรื่อยๆก็คือเราก็เป็น ถิ่นอะไรเขาเรียกว่าลานปู่ปาริจิตไปเลยไงก็ปู่มีปู่ปาริจิตแล้วก็ต้องมีนาคบริวารอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความคิดที่อยากจะสร้างตอนแรกจะสร้างอยู่กลางสระตาพลด้วยซ้ำ ทีนี้เราเห็นบันไดเรานั่งมองพี่นาทีนั่งมองบันไดพี่นาทีเขาเลยอยากจะทำแล้วก็เลยนึกว่าทำด้วยผมออกด้วยตนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างนั้นแหละมันก็เป็นที่ไปที่มาที่มาที่ไป เราก็ดูได้ YouTube คนไหนที่เขามีกำลังที่จะสร้างแล้วเขาก็สร้างของเขาเองนะครับผมอย่างพี่เหน่งอะไรเงี้ยผมก็มีกำลังพอมีกำลังได้ผมก็สร้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง นะครับผม แต่คือด้วยความที่ว่าเรายังไม่ได้ปรึกษาเรายังไม่ได้ปรึกษากันคนที่อยู่ใน จำปาดง YouTube ที่อยู่ในจำบงใครที่มีกำลังที่จะสร้างได้ นะครับผมเราก็จะให้เขา คือมันเหมือนกับว่า เข้าใจป่ะเราอยู่กับลุงกับป้าอย่างเงี้ยเราก็อยากจะร่วมสร้างร่วมอะไร ตรงลานพ่อปู่ปาริจิตด้วยคือป้าเขาก็ให้สิทธิ์ YouTube นะครับผมที่ใครอยากจะสร้าง นะครับก็เป็นคนสร้าง นะครับผมถ้ามีกำลังก็สร้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีกำลังก็ไม่เป็นไร นะครับผม <coughs> ก็นี่ก็คือที่ไปที่มาแต่คือวันนี้ที่ป้าทำคลิปป้าเพราะว่าป้าติดต่อช่างไว้แล้วไง เพราะว่าเราก็จะสร้างของเราไปเรื่อยๆใครมีกำลังก็สร้างไปเรื่อยๆแหละครับผมเนาะก็เพราะว่าตอนนี้คือมีสีแล้วไงมีสีแล้ว นะเรายังไม่รู้เลยรูปแบบมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมเราก็ยังไม่รู้ว่ารูปแบบมันจะเป็นแบบไหนหรืออะไรยังไงมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มไหมเพราะว่าเราตั้งงบไว้ที่ 30,000นะครับเราตั้งงบไว้ที่ 30,000นะ ก็นั่นแหละครับผมเราแค่มีความคิดแล้วก็เรา ก็ได้แบบว่าจ้างช่างมาเราก็ นะเราก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้ประชุมกันเลยใน YouTube ก็มีคนก็มีหลายๆคนเนี่ยรู้แต่ว่ายังไม่ได้เป็นกิจลักษณะที่เราจะต้องประชุมกันและพูดคุยกันนะครับว่าใครอยากจะสร้างอะไรยังไงนะครับผม คิดแล้ววันจันทร์นะนะ วันจันทร์ของพี่เหน่งครับพี่เหน่งจองไว้แล้ววันจันทร์ของพี่เหน่งนะครับผมวันอังคารพี่นาทีนะครับผมวันอังคารพี่นาทีวันพุธของผมนะครับผมวันพฤหัสน่าจะเป็นของน้องน้ำมนต์ นะครับวันศุกร์น่าจะของน้องโอมอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมก็เหลือแค่เสาร์อาทิตย์นะครับเราก็จะหายูทูบเบอร์เรานี่แหละ <laughs> เสาร์อาทิตย์นะครับอย่างของผมผมก็อาจจะ ขอแบบแจมกับพี่เหน่งด้วยนะครับผมก็ขอแจมกับพี่เหน่งด้วยก็คืออาจจะมีกำลังเราช่วยพี่เหน่งผมขอช่วยสร้างวันจันทร์ด้วยนะให้น้องต้นอ้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็ไปรวมแจมกับพี่เหน่งสัก1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ยพี่เหน่งเอา ผมร่วมสร้างด้วยนะของวันจันทร์นะผมสร้างให้น้องต้นอ้อด้วยไงผมก็สร้างให้ลูกสาวด้วย <laughs> เนาะ
เสน สินรินทร์ สเตชัน